เฮ้ยปาตามเดินตามมาเร็วไอ้ไก่เดินตามมาเฮ้ยปาข้างหน้าเนี่ยพี่เห็นเดี๋ยวเห็นข้างหน้าเหมือนตัวอะไรด้วยเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่ากดไลค์คลิปนี้ด่วนไม่งั้นปีศาจหนึ่งล้านตัวจะทำร้ายจะทำร้ายคุณเขาว่างั้นอ่ะ
เออ ไก่ ไก่อะไร ใช่เหรอ
เออจะนั่งเพื่ออะไรเดินตามมาเฮ้ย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 นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วเฮ้ยปาเอ้ยเฮ้ยปาดีอยากต่อยมาเออ
นี่ดิ
เซนครับ Official.
โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ผมไซโคนบาราเฟลนคียาเกะนะครับอยู่ในเกมของไมค์อ่ะ
เนี่ย
อาเกมไม่เหรออาเกมอะไรครับก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงเพื่อหนีจากปีศาจหนึ่งล้านตัวทุกคนในบ้านลาวาหรือไม่ใช่ในบ้านปราสาทน้ำหรือว่าลาวานี่นะครับทุกคนวู้ฮู้เร็ววู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้วู้วู้วู้ฮู้วู้ฮู้
เนี่ย ตัว
วู้ฮู้เฮ้ยเกิดใหม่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 ตั้งทีก็เป็นคิวยะไปซะแล้วนี่แน่มาครับทุกคนสุ่มเลยครับว่าใครจะได้บ้านอะไรนะฮะลาวากับน้ำนะครับปลาส้มเฮ้ยน้ำว่ะทุกคนลาวาเว้ย
มามาซุ่ม
เฮ้ยเรา
ผมล่ะลาวาเว้ยแค่ชนชนชน
มือ
ชนชนเออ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 
มือมือมือเออเออเออคนแปลกแยกคนแปลกแยก
ไม่ไม่เขาเขาเขาเรียกว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้น้ำ
ผู้ชายอ่ะเขาเรียกว่าผู้ชายมันร้อนแรงไงของพี่ปาก็แบบเป็นผู้หญิงนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเคทุกคนผมจองพื้นที่ตรงนี้
จริง ไอ้
แล้ว <laughs> พื้นที่แล้ว
ผมจะผมจองตรงนี้
ผมจองผมจองงี้ปาปาจองไหนอ่ะเขามีพื้นที่หมดแล้วนะปาจองไหนอ่ะ
ตรง
จองหมดแล้ว
ไม่มีจอง
นี้ไง
นะ
เอ้ยเออเออว่ะตรงนั้นก็ได้นี่วะอะไรวะตู้รับสุดท้ายนะครับผมก็ต้องมาสร้างตรงนี้ปามันแย่งผมไปแล้วดูดิทุกคนเกินไปไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอเคสร้างตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรครับทุกคนโอเคมาเริ่มสร้างกันเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ยจะสร้างปราสาทที่มันยาวๆทุกคนยาวๆเอ้ยปาปราสาทน้องมันใหญ่ไหมมันยาวๆนะเว้ยเราต้องแบบสร้างฐานอะไรเล็กๆใช่ไหม
จริงจริง
เออแล้วข้างบนยาวๆนะครับคุณกับผมมาเคยสร้างมาก่อนใช่ไหมเออนะฮะ
ใช่เราเราเคยมีประสบการณ์มาแล้วไง
ใช่ประสบการณ์คนหัวลุกนะทุกคนอะไรวะนั่นหนังผีไม่ใช่ละนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเนี่ยทุกคนนี่คือการทำไหนเอ้ยโหปลาเอ้ยประมาณนั้นก็โอเคนะประมาณนั้นโอเคอยู่แต่ของพี่ต้องยาวสุดพี่ต้องยาวกว่าของพี่ของของพี่มันใหญ่แล้วยาวถึงว่าบล็อกไม
อ่ะยาวพอยัง
เออ
คราฟทุกคนเออทุกคน
อันเนี้ยยาวสุดไหม
โอ้ยอะไรก็ยาวไปเกินแล้วทุกคนก็สามารถเชียร์ได้นะว่าทุกคนจะเชียร์ใครนะครับใครเชียร์บ้านพี่แซมอย่าลืมพิมพ์เลขหนึ่งแล้วกันครับเชียร์บ้านพี่ปาพิมพ์เลขสองบ้านคิวยาพิมพ์เลขสามแล้วกันนะครับนะเออแต่ว่าบ้านคิวยาใครอยากเชียร์บ้านคิวยาพิมพ์เลขหนึ่งก็ได้นะไม่เป็นไรนะถือว่าเชียร์ผมเหมือนกันนะเออนะเชียร์ได้ไหมฮะผมให้น้องๆเขาเชียร์ผมแทนคุณได้ไหม
เอ้ยก็ได้นะ
เฮ้ยได้เหรอโอเคขอบคุณมากครับ
จริง
<laughs> ผมก็จะมีแฟนคลับเยอะอะไรเงี้ยทุกคนนะก็จะแบบดังกว่าคิวยาครับปกติมันก็นะนะจะเกี่ยวพูดอะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนครับมาเริ่มสร้างเลยแล้วกันผมเนี่ยจะสร้างเป็นปราสาทที่แบบโคตรเจ๋งอะทุกคนเจ๋งกว่าแบบที่เคยสร้างมานะอาจจะอาจจะอาจจะประมาณนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่ผมจะลองสร้างดูทุกคนนะปราสาทบ้านผมก็เป็นปราสาทลาวานะครับบ้านพี่ปาก็จะเป็นปราสาทที่ผมจะทำการเอา ที เอ็น ที ไประเบิดเล่นนะครับทุกคนอะไรประมาณนี้นะใช่ปะนะได้ไหมได้ไหมปาซัง
เอากูค้าง
เอาเอาเอาดูดิ
ฉันจะกระทืบฉันกระทืบนายแน่
โอเคค่ะ
เอ้ยมีคนกระตือพี่ปาก็จะทืบผมด้วยนะครับพี่ปาเขาเป็นพวกหูรุนแรงนะทุกคนอย่าไปคุยด้วยนะเฮ้เฮ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
จริงจริงหุ่นรุนแรงหุ่นรุนแรง
ผมมีคำถามครับทุกคนผมเนี่ยสงสัยมานานแล้วคุณย่าคุณน่าสงสัยผมนะคุณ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 สงสัยไหมว่าระหว่างอ่าคุณชอบอะไรมากกว่ากันระหว่างอ่าอะไรนะแบบข้าวเหนียวเนี่ยข้าวเหนียวคุณเคยกินข้าวเหนียวหมูย่างไหม
ว่าไง ฮะ แล้วผมจะข้าวหมูปิ้งอ่ะ
คุณคิดว่านะอ้าวข้าวเหนียวหมูปิ้งก็ได้หมูย่างหมูปิ้งมันคล้ายๆกันอ่ะคุณคิดว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี่ยนะหมูปิ้งกินข้าวเหนียวกินกับหมูปิ้งหรือกินกับน้ำหมูปิ้งไหนอร่อยกัน
โอเค โอ้ข้าวเหนียวกินน้ำหมูปิ้งน่าจะอร่อยกว่า
โอ้ ใช่ไหมทุกคนคิดว่าไหนอร่อยกันทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะสำหรับผมนะข้าวเหนียวกับน้ำหมูปิ้งแม่งโคตรอร่อยนะพี่พี่ปาคิดว่าไงปาคิดว่าไง
จริง
ยอดอ่ะน้องชอบกินมากเอาไปจุ่มจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มจิ้ม
ไม่ถึงกินน้ำหมูปิ้ง พี่ปาเขาเล่นมุกจืดเลยทุกคนเลยครับพี่ครับทุกคน
โอ้
อย่า
เหนื่อยว่ะ
พี่ปาพี่ปาเขาเป็นเขาเขาเป็นประเภทหนึ่งนะฮะที่เล่นมุกโคตรจืดเลยฮะมุกกาก
คุณฉัน
จริงจริงจริงผมรับจริงจริงจริง
ว่าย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  จริงจริงจริงฟ้องฟ้องฟ้องแต่คุณที่ฮะคุณก็เล่นมุกจืดเหมือนกันนะคุณที่จืดไม่ปางแต่คุณปาเลยมุกเนี่ย
มันถึง ให้ผมมุกผมมาเก่าจบแล้วแม่งตัดเยอะ
มุกมุกมุกจืดๆอ่ะนะครับพวกมุกจืดๆนะทุกคนนะโอเคทุกคนมามาพูดถึงบ้านผมดีกว่านะครับบ้านผมเนี่ยจะทำเป็นบ้องๆนะทุกคนเป็นบ้องๆแบบ
ไม่
เป็นบ้องๆแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยพูดถึงบ้องไม่ได้นี่เรานี่ชอบปะเนี่ย
คือบอง เออพูดพูดบองแล้วพูดบองแล้วเสียการเลย
หมายถึงชอบบ้อง
เออใช่ชอบบ้องอ่ะแบบเริ่ม่
เฮ้ แน แน่
เฮ้ยอะไรน่ะ
เอ๊ะรู้สึกว่าเดี๋ยวผมรู้สึกว่าบ้านผมต้องขยายเพิ่มทุกคนมันเล็กเกินไปเดี๋ยวผมขอขยายเพิ่มก่อนแล้วกันนะครับไอ้บ้องๆเหมือนนี้มาแล้วทุกคนเป็นไงบ้านผมขยายแล้วทุกคนมันใหญ่ขึ้นมากมันใหญ่ขึ้นมากใช่ไหมเออนี่ภาษาที่แท้จริงก็อย่างนี้โอ้โหผมกำลังพูดถึงภาษาผมอะแต่แบบหันไปดูภาษาไอ้ปลาก็แบบมันก็เกินไปปลา
เออ โอโอเคผมก็คงจะประสานกระจอกกระจอกโอเคยอม
เอ้ยจริงนะบ้านปลาบ้านทุกคนสังเกตไหมบ้านปลาเดินตรงไปตรงมานะมันมันเหมือนกล้องอะไรเหมือนกล้องส่องทางไกลอะนะฮะดูดิไหมเป็น
เออว่ะ
เออไม่พูดเลย
บ้องๆนะทุกคนนะคนคาลำกล้องไปนะฮะเราเนี่ยฮะกล้องส่องทางไกลนะทุกคนเหมือน scope
เอ้ยก็พูดอะไรเยอะไปอย่าไปเลงตรงนั้นดิเฮ้ย
เหมือนเหมือน scope ไงบ้านปลาเหมือน scope ทุกคนนะ scope scope คูณแปดน่าจะเป็นคูณแปดฮะคูณแปดใครที่เล่นเกมแนวแบบแนวแบบโดดร่มยิงนะน่ารู้จักเลยทุกคนนี่คุณปลาน่าเป็น
ยิงยิง คุณคุณคุณสิ
scope คูณแปดทุกคนเออนะฮะขอผมเป็นคูณคูณคูณหกอะขอขยายได้เป็น red dot
สี่
red dot โฮโล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เกินไปนะ
คุณ คุณเลสุ คุณคูณหนึ่งแค่เป็นคูณหนึ่งแล้วกันนะของผมมันอ่านะก็แบบเขาแบบบ้านผมก็แบบมันหล่อเท่และเหล่ท่อนะทุกคนนะพอเราดูแล้วบ้านผมเนี่ยภาษาผมเนี่ยพอเราเสร็จแล้วมันจะโหดมากๆเลยทุกคนโอเคขอทำบ้องเพิ่มของสองสามบ้องนะฮะพอเราได้บ้องแบบนี้ใช่ไหมครับทุกคนดูดิครับกว่าผมจะได้บ้องเสร็จอะปลามันทำเสร็จไปนานแล้วปลาภาษาทำไมน้องภาษาน้องมันมีเล็กอ่ะแค่นี้เองอ่ะฮะอันเล็กๆอ่ะนะ
จริงไอ้ภาษาเล็กๆอ่ะ
เออภาษาเล็กๆอ่ะดูดิภาษาพี่ปลาคนเล็กเลยทุกคน
นะ ไอ้นี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ภาษากูเล็กสุดจะไม่พูดเลย
เป็นแป๊บแป๊บแป๊บนึงนี่คืออะไรเดี๋ยวจะสร้างใหญ่กว่านี้อ่ะ
เออใช่
โอเคภาษาคุณไปใหญ่มากแล้วจริง
แน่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  ภาษาของปลาใหญ่มากแล้วปลาต่างใหญ่ขอร้องหล่ะนะอย่าทำเพิ่มเลยเดี๋ยวคลิปมันนานนะขอร้องหล่ะนะ ขอขอร้องอ่ะปลา
<laughs> อย่ามาท้าฉันล่ะ
ทำไมแกต้องทำเนี่ยคุณเลยพูดอะไรคุณพูดอะไรลงไปคืออ่ะ
บ้านคุณหาก
ฉันไม่ได้พูดฉันไม่ได้พูดนี่ทุกคนครับ
แกพูด
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ครับเราก็ทำหลังคาประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะทุกคนก็สามารถเอาไปทำตามมาได้ทุกคนประมาณนี้นะครับทำหลังคาใช่ไหมทุกคนแล้วก็ต่อความใหญ่ยาวของหลังคาไปเพิ่มเลยนี่ประมาณนี้
ทุกคนก็จะสามารถทำตามพี่บาได้นะคะ
ครับครับ เอ้ยพี่พี่พี่ปลาไหนฮะรู้จักแต่พี่พี่ปลาปลาอะไรปลายุทธปลายุทธปลายุทธ
เอ้ยไม่เอา
เฮ้ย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 ปลา
อะไรอ่ะทุกคนนี่ครับเราทำตรงนี้ไปไหมทุกคนแล้วก็วางตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคนครับมีใครกินข้าวอยู่ไหมฮะขอให้อร่อยนะครับเออช่วงนี้หลายคนนะครับบ้านหลายคนเนี่ยตอนนี้ก็เป็นช่วงหน้าไม่ใช่หน้าฝนหรอกฝนมันตกบ่อยอะทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับเดี๋ยวทุกคนไม่มีแรงมาดูคลิปไงเดี๋ยวพอไม่สบายอะไรเงี้ยทุกคนนี่นี่
จริง
เราทำบ้านประมาณเราทำบ้องประมาณนี้ไหมทุกคนแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับเราทำการปิดตรงประมาณนี้ตรงนี้เลยประมาณนี้อ่ะมาสักครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ให้มันเป็นกำแพงไปนะทุกคนด้านเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอันนี้คือแบบเป็นปราสาทกำแพงไงเป็นกำแพงก่อนนะครับประมาณนี้แล้วก็วางอ่าบล็อกนี้ไปชื่อประมาณนี้นะครับแล้วก็ทำการวางเป็นรั้วแล้วกันนะผมเนี่ยเป็นรั้วของชาตินะทุกคนเอ้ยเป็นไงล่ะชาติเหรอชาติชาติชาติเคียวไอเคียวไอชาติไอไอไอชาติไอชาติเคียว
อุ้ย เนาะ เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะอย่ามานะมันมั่นมันมันบันไดปะ
แน ไปคุณคุณนะคุณคุณนะคำเนี้ยไม่พูดละกันทุกคน
เออพยายามพยายามเมินอยู่ล่ะ
ใครใครไม่ get ก็ไม่ต้อง get ไปนะฮะเอออย่า get กันเลยขอร้องละ
แต่แต่ผมจริงนะ
ใช่ครับใครไม่ get เดี๋ยวคุณยาชิ get นะฮะไม่คิดจะ
ใช่
get กันเลยน้องแต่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 
ไม่ได้หรอแต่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  มีบันไดไหม
<laughs> มีเด็กบอกพี่มันพูด
เล่นอะไรกันอ่ะ
ทำไมต้องเป็นเด็กบอกพี่ไม่พูดมากเดี๋ยวพี่ต้องสร้างไปเถอะนะอย่าพูดเยอะโอเคขอโทษครับขอโทษครับผมผิดไปแล้วโอเคนะเดี๋ยวผมตรงนี้นี่ทำเป็นรั้วสองที่เลยทุกคนประมาณนี้นะครับนี่วางไปวางรั้วไปไม่รู้วางทำไมนะทุกคนแต่วางไปเถอะดีแล้วฮะนี่วางอย่างนี้ไหมแล้วก็ทำการเจาะตรงนี้ครับเฮ้ยจริงเราทำตรงนี้มันเท่ากันก็ได้นะนี่เนี่ยวางตรงนี้นะครับวางนี้เชิบตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้ไว้ให้มันเอาไว้ทางแบบเอาไว้ทางขึ้นอะไรเงี้ยทุกคนแบบเข้าปราสาทอะไรเงี้ยทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับเป็นรั้วแบบรั้วแบบชิวๆอ่ะครับอืมแล้วก็ทำทางเข้าด้วยเอออย่าลืมนี่ทำทางเข้าด้วยทำแบบเพื่อความเท่เพื่อความเท่อันนี้ไปทางเข้าแบบทางหน้าแล้วกันนะทุกคนมันจะมีสองทางทางหน้าทางหลังอะไรเงี้ยนะแต่เคยะเป็นคนชอบทางหลังนะทุกคนนะฮะ
เฮ้ยของเพื่อน
อะไรอะไร
แปลกๆนะแปลกๆอ่ะ
เดี๋ยวแกจะพูดว่าผมมีเพื่อนคนหนึ่งชอบทางหลังมากเลยใช่ไหม
ดูอย่าเผานะ
หมายถึงว่าชอบไปเที่ยวข้างหลังไงแบบเออจอด่รถข้างหลังไงว่าเขาจอดข้างหน้ามันเสียตังค์ใช่ไหมล่ะเนี่ยไม่มีอะไรจะพูดละเฮ้ยเพื่ออะไรเนี่ยผมคิดว่านะแบบนี้น่าจะสวยกว่าทุกคนคิดว่าสวยกว่าเมื่อกี้ไหมทุกคนนี่ครับทำทางเข้าผมทำประมาณนี้ไปเลยกันนะแบบวางรั้วปิดไปเลยนะประมาณนี้นะทุกคนเป็นไงเออผมว่าแบบนี้น่าสวยกว่าเมื่อกี้เนาะทุกคนนะโอเคถ้าผมขอสร้างไอ้บ้องแบบนี้แล้วก็ทำรั้วแบบนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีเอ้ยปลาทำอะไรอ่ะเฮ้ยปลากำลังก๊อปบ้านตัวเองอยู่ดูดิแก
ใช เพื่ออะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโกงโกง
เออโกงโกงพอเราพอเราได้ประมาณนี้ไหมทุกคนนี่ครับตอนนี้ครับบ้านผมเริ่มเป็นปราสาทแล้วไม่ใช่เดี๋ยวปราสาทเริ่มเป็นเริ่มเป็นปราสาทแล้วทุกคนเป็นไงครับรูปร่างมันก็สวยงามไปไหมประมาณนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ทำการเจาะเดี๋ยวผมจะเจาะตรงนี้เพิ่มนะครับให้มันแบบเป็นห้องนอนห้องอะไรก็ว่าไปนะเราสามารถทำได้เลยทุกคนนี่นะผมขอโค้งปราสาทก่อนนี่เนี่ยโค้งปราสาทเรามาประมาณนี้นะทุกคนนี่ประมาณโค้งประมาณนี้เลยนะครับเพื่อแบบความสวยงามไงเดี๋ยวผมจะเอาตรงเนี้ยกันเนี่ยมาติดกันเลยทุกคนครับนี่ติดกันเลยตรงนี้แล้วกันนะจ๊ะในวันนี้นะจ๊ะจ๊ะนะเฮ้ย
เฮ้ย เหนื่อยจังเลย
เฮ้ยปราสาทปลามันงอกมาแล้วอะแกดูดิปราสาทปลามันเริ่มมันเริ่มงอกมาแล้วแกดูดิเห็นปะ
เฮ้ยมาสั่งงอกมันมีเนื้องอก
เออ ปราสาทเออปราสาทปลามันมีงอกทุกคนนะฮะนี่ครับเราทำประมาณนี้ทุกคน
เออแต่ก็สวยอะเขาก็สวยอะก็ก็สวยอะ
ก็ก็แบบ
ก็
ก็แบบ
เขา
ก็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 
ก็ก็ก็รอก็รอบ้านพี่เสร็จนะครับก็จะแบบว่าความสวยของปลาก็แบบไม่มีจริงนะอะไรเงี้ยนะทุกคนนะรอของพี่เสร็จแล้วกันนะครับน้องๆไม่อยากจะโม้นะ
อะ รอแล้วกันรอแล้วกัน
ก็บอกรอเลยรอเลยรอดูเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาเรากลับมาอีกทีตอนที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วกันนะทุกคนโอเคตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ก่อนเออไม่ใช่สร้างบ้านเสร็จก่อนเออทุกคนนี่ปราสาทของผมเองเป็นไงทุกคนสวยใช่ปะล่ะทุกคนดูนี่ครับเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่านะผมจะทำเป็นห้องครัวทุกคนนี่สมมติเรานี่สมมติเราสมมติเป็นห้องครัวใช่ไหมนี่เราสามารถออกไปเดินดูวิวได้เลยทุกคนประมาณนี้นะครับนี่ไปดูปราสาทกากาที่เป็นน้ำอยู่ข้างๆผมนะฮะอะไรประมาณนี้นะครับ
ไม่ถูกไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยนั่นอันนี้เห็นด้วย
อะไรนะ พี่แซมส่องกระจกน้องดูดิ
เออเห็นด้วย เอ้ยอะไรอะไรไม่ไม่ไม่ส่อง
พี่แซมดูดูดูพี่แซมดูน้องดิ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเว้ยเว้ยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ก่อนทุกคนวาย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 
เอ้ยได้ได้ได้ ไอ้นี่นะ
มาครับทุกคนครับมาเริ่มตกแต่งห้องนอนกันดีกว่านะครับนี่ห้องนอนผมผมก็จะทำประมาณตรงนี้เลยทุกคนไปทางเข้าแบบเล็กๆไปเลยแล้วกันนะตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะเออตรงนี้แหละเพราะมันมีที่แล้วนะครับเราทำทางเข้าไปเลยนี่ครับทุกคนเราวางเตียงตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำการวางผมคิดว่านะชั้นรองเท้าเนี่ยผมวางตรงนี้ดีกว่านะครับเออกำลังคิดอยู่ว่าชั้นรองเท้าวางตรงไหนดีวางตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะนี่ไม่ต้องหมดสองทางนะครับเลือกที่วางได้เลยผมเป็นคนชอบรองเท้าไงทุกคนนะรองเท้าแตะแบบหนังยางอะไรเงี้ยโอเคนะเนาะหนังยางเท้าแตะแบบอะไรนะไอ้ช้างดาวเออช้างดาวนะฮะอะไรเงี้ยว่าไป
จริง ไอ้นาวนี่ก็ใส่แล้วทำลายสักเอ้ย
จริงสุดๆเอ้ยสุดๆสุดๆอ๋อสุดๆสุดๆแหละใช่ไหมคุณจะพูดว่าสุดๆใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ใช่
โอเคโอเคนะครับแล้วก็ทำแล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าวางตรงไหนดีวะผมวางประมาณตรง นี่แล้วกันนะทุกคนวางประมาณนี้นะกันนะครับตู้เสื้อผ้าวางนี่อ่ะหนึ่งทีเอ้ยไม่เอาวางนี่หนึ่งทีตรงนี้หนึ่งทีนะครับวางไปเลยแล้วก็มีตู้เก็บของตรงนี้หนึ่งทีนะครับหนึ่งวางหนึ่งที่หนึ่งที่เด็ดหนึ่งทีแล้ววะแล้วก็โต๊ะคอมเนี่ยวางผมกำลังคิดอยู่วางมุมไหนดีมุมนี้แล้วกันทุกคนนี่วางประมาณนี้เลยโต๊ะคอมผมนะฮะนี่แล้วก็วางเก้าอี้เก้าอี้เก้าเก้าอี้ไปตรงนี้นะครับแล้วก็วางเป็นคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เป็นคอมที่ผมชอบที่สุดนะครับคอมอันนี้อ่ะแล้วก็วางตรงนี้ผมวางไม่ได้อีกอ่าต้องเราต้องทุบตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้วางเฮ้ยเกะกะแล้วเนี่ยเต็มไปหมดเลยนี่อ่ะวางคอมวางไม่ได้อีกเราต้องทำการอ่าตีนอนวางนี่เนี่ยอ่ะวางบล็อกนี้หนึ่งอันแล้วก็วางตรงนี้แล้วก็วางเป็นโต๊ะไปประมาณนี้นี่ทุกคนสวยงามมากๆเก้าอี้หายแค่แชร์ที่แปลว่าเก้าอี้ผมหาก่อนเก้าอี้นี่ไงวางไปเลยตรงนี้นะครับนี่เรียบร้อยตรงนี้นะครับแล้วก็ขาด ซี พี ยู หรือว่าอ่าเคสคอมนะฮะเคสคอมวางเป็นตรงตรงตรงอ่าตรงนี้ตรงนี้เออเมื่อกี้วางได้นี่ตรงนี้สวยงามทุกคนโอ้โหพอดีเลยว่ะโคตรเจ๋งบอกเลยนะครับแล้วก็มีทีวีไปดูเล่นนะครับตอนนอนอะไรเงี้ยตรงนี้นี่เป็นไงเฮ้ยห้องนอนโคตรในฝันนะทุกคนนะฮะเป็นไงทุกคนสวยปะสวยปะสวยปะอะไรนะสวยมากเลยพี่แซมใช่ครับผมนะขอบคุณมากครับ
โอ้น่ากลัว
<laughs> พี่ปามันน่ากลัวโอเคตรงนี้มันว่างๆอ่ะทำอะไรดีวะโซฟาหาโซฟามานั่งเล่นเดี๋ยวทุกคนตรงนี้นะครับเป็นโซฟาแบบแบบผ่อนคลายอะไรเงี้ยนะหรือเก้าอี้ดีเก้าอี้ก็ดีนะหาเก้าอี้ก่อนเก้าอี้มันมีเก้าอี้ไหนสวยๆบ้างเอาเป็นว่านะผมขออนุญาตตกแต่งให้หมดทั้งบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวเรามาเจอที่ตอนที่รีวิวบ้านแต่ละคนเลยแล้วกันทุกคน let's go let's go เลยทุกคน let's go เลยพูดเร็ว
Let's
บ๊ายบาย
let's go
go
เจอคลิปหน้าค่ะ
ยังยังพอตอนนี้บ้านทุกคนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอ้ย
เท่มากเท่มากทุกคน
มัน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 แขนโคตรจะเจ็บ
โอเค เออเท่เลยมาทุกคนตามมานี่มาเดี๋ยวเราจะมาดูบ้านบ้านลาวาบ้านผมก่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นบ้านแรกก็ภายนอกก็ประมาณนี้ทุกคนเป็นไงนี่เป็นปราสาทที่แบบโคตรจะแบบอลังการนะครับน้องๆเป็นไง
ครับ โอ้
แล้วประเด็นแล้วประเด็นคือเริ่มจากอลังการก่อนไงบ้านกูก็จบดีเงี้ย
ย
ดูดิโคตรยาวเหมือนบ้านผมปราสาทที่ยาวมากทุกคนอ่ะเราเข้ามาทางเข้าทางเข้ากันดีกว่าทุกคนนี่ตามมานี่ตามมาตามมาตามมา
บ้านกูมีทางเข้าอีกแล้ว
ไหนทางนี้เหรอ
ตามมาตามมาตามมา
บ้านกูมีทางเข้าอีกแล้ว
โอเค
ตามมาเร็วตามมานี่
เฮ้ยเฮ้ยโยกโยกแขน
เออทางเข้าข้างหน้ากันนะผมจะมีทางใหญ่ที่เอาไว้เป็นบ้านคือยานะครับอะไรประมาณนี้นะคือโอเคมาเที่ยวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยผมก็เข้ามาภายในนะครับก็จะเป็นห้องนอนเลยนะครับผมก็จะเป็นห้องนอนที่ผสมกับห้องนั่งเล่นเป็นตัวแล้วเป็นที่เก็บรองเท้านะครับอะไรประมาณนี้เลยนะแบบ
เอาหวายบ้านเกิด
โอเคครับ
เป็นที่แบบน่าอยู่ไปเลยแล้วกันเนาะมีแบบมีทุกอย่างมีทีวีมีคอมพิวเตอร์มีแบบตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็จะมีเป็นอันนี้เนาะ
ครับ เอ้ยอันนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย
ไหน
คุ้นๆนะตรงเนี้ย
คุณคุณอะไรพี่ก็ทำเองครับทำไมหรอ
คุ้นว่ะ
นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ห้องน้ำตรงนี้เลยนะห้องน้ำเนี่ยผมลืมสร้างอีกแล้วเลยมันก็จะเล็กหน่อย
อ่าฮะ เอ้ยคุ้นนะเนี่ยคุ้นนะ
ไม่คุ้นเลยพี่ก็สร้างได้ทำไมหรอเออ
เอาเอากูกูกูว่ากูน่ะสร้างเหมือนใครสุดละกูสร้างเหมือนใครสุดละ
คุ้นไปหมดเนี่ย เออเนี่ยเป็นไงทุกคนห้องนอนผมก็ประมาณนี้นะครับไปต่อไปเราดูชั้นสองเดี๋ยวทุกคนตามมาชั้นสองนี่
เหรอ เออ ไหนไหนชั้นสองตรงไหนนี่เหรอ
ชั้นสองนี่ครับนี่เลยชั้นสองก็จะเป็นทางเข้านะตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้เนาะเป็นห้องนั่งเล่นนะ
อือฮึ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเครื่องครัวเครื่องครัวนะประมาณนี้เลยนะห้องครัวตรงนี้เลยใช่พูดถึงห้องครัวเนี่ยมีความสุขนะครับอะไรประมาณนี้ถ้าฝนตกก็ช่างมันแล้วกันนะครับอะไรประมาณนี้เนาะนี่
เครื่องครัว นะ อ๋อ
ตรงนี้มีทางเข้าด้วยตรงนี้ถ้าออกไปข้างนอกได้แต่เก้าอี้มันติดอ่ะอ่ามีส่วนมีส่วนมีส่วน
อ่าหักคะแนนหักคะแนนหักคะแนน
นี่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 อ่านี่อ่านี่นี่
เฮ้ยหักแก้แก้โกงโกงหักคะแนน
ไม่ไม่ครับไม่นะครับไม่ครับเนี่ยผมก็จะเป็นตรงนี้ก็แบบเอาไว้นั่งเล่นนะ
เอาพี่แซมเราไม่มีทางเข้าเดี๋ยวขอเคลียร์ทางเข้า
เฮ้ยผมลืมทำบันไดเลยช่างมันแล้วกันนะครับนี่ทุกคน นี่แค่นี่
ฆ่าตัวตาย
มันมันต่อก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 ันเออ
อ๋ออ๋อจริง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 
นี่นี่เออนี่ประมาณนี้นะครับทุกคนนะประมาณนี้นะแล้วก็ดูนี่ signature บ้านนี้มาดูนี่มาดูนี่ห้องนี้แค่มาดูเลยมาดูมาอยู่ไหน
จริงใช่ป่ะ
แล้วนึงคือเข้าไป
เอ้ยไป
ไม่หายทุกคนหาย
เอ้ยมาไปต่อเติมมานี่นี่ดึงเลยแล้วกัน
เออ
นี่ตามมาตามตาม
เฮ้ย
ตามสตีฟมาตามสตีฟมานี่นี่
อ่ะฮะเดี๋ยว
ชั้นสุดท้ายนะครับเป็นชั้นชั้น signature เลยนี่ร้านเกมร้านเกม
ไหน
เฮ้ยร้านเกมในชั่วโมงละสิบบาทชั่วโมง
ร้านเกม ร้านเกม
เฮ้ย
ละสิบบาทเอา
ร้านเกม
ขอจองกันดีครับ
เริ่มก่อน
ร้านเกมร้านเกมมีร้านเกมในตัวยังไงยังไงยังไง
เครื่องนี้เครื่องนี้
เฮียเข้าดิส
ร้านเกม
ได้เข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยวอยู่
เฮียเข้าดิส
โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนก็บ้านผมเนี่ยทุกคนเต็มสิบห้าคะแนนเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์แล้วกันนะครับต่อไปไปดูบ้านปลาหรอบ้านปลาอยู่ไหนนี่นี่ตามมาตามมานี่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 
ไกลแค่นี้เขาดีทำไมวะ เอาบ้านเอาบ้านเอาบ้านหรูๆก่อนเลยบ้านกูจะอยู่ยังไง
นี่บ้านปลาบ้านปลาบ้านปลานี่นี่ทางเข้าอยู่ไหนปลาเฮ้ยอะไรเนี่ยทราบไม่ได้ละ
เอ้ยอย่าพึ่งดิ เอ้ยแซมลบทำไม
เดี๋ยวมารีวิวหน่อยรีวิวหน่อยรีวิวหน่อยมีอะไรบ้างรีวิวรีวิวเดิน slow เดิน slow มาดู
เข้ามาข้างในใช่ไหม
ครับผมเฮ้ยแค่ดูมันเป็นต้นไม้ในบ้านด้วยแค่
เออจริงจริง
เฮ้ยแค่ไปต่อเธอทางทางเข้าไอ้เนี่ยเธอทางเข้า เฮ้ยมันจะไปต่อเติมทางเข้าแต่ว่าเฮ้ย
อ่ะ
เฮ้ยเซ่ว่ะต้นไม้ในบ้านด้วยทุกคน
ประมาณนี้อ่ะขวามือก่อนเลยรีวิวห้องน้ำก่อน
ครับผมแล้วตามมาเร็ว
อ่ะ
เราอยู่
ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องน้ำแบบใหญ่เลย
ไหนวิเยสเค
เลยทั้ง
เอ้
ประมาณนี้
เฮ้ยนี่ที่อาบน้ำเหรอมา
ยเกิน เกินไปเปล่า
ไม่ใช่เหมือนเป็นผู้เฉยๆค่ะ
จริงเหรอสตีฟอยากอาบน้ำจังเลยสตีฟบอก
ใช่ ชิวๆค่ะต้องการเลือกอาบน้ำได้ <laughs> โอ้ยทำไมมันว้าเหมือนวะ
วิว
ในแบบสองแบบนะคะมีแบบแช่ออนเซ็นแบบฝักบัวนะคะ
สวยดี อ๋อเฮ้ยเฮ้ยแกไปไหนอะมาดิ
เออ
แกนี่ถือบล็อกเรามาแกไปต้องเติมบ้านแกมาใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันดีกว่านะคะ
คือมันจะเนียนแบบว่า
เดี๋ยว
ไหนทางซ้ายมือ
อย่าเลยละสายตาอย่าเลยละสายตาเลยฉันเดียว
ทางขึ้นทางนี้ค่ะ
ซ้ายมือเป็นไงเฮ้ยห้องครัว
ก็เข้าไปข้างในห้องนะคะก็จะมี
ตู้เสื้อผ้าบ้านปลาโคตรใหญ่อ่ะ
ห้องครัว อ่าห้องแต่งตัวห้องนี้
อ่าฮะเห็นแล้วห้องครัวใหญ่มากทุกคน
แล้วก็ห้องอ่านหนังสือชิวๆตรงนี้
ข้างบนอ่ะข้างบนข้างบนคืออะไรอ่ะ
ข้างบนก็จะเป็นเอ่อห้องนอนฮะ
เนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
ให้ปิดไว้ก็คือแบบว่าเป็นเอออย่าไปยุ่ง
อ๋อไปเฉย เฮ้ยห้องนอนใหญ่มากสวยสวยสวย
ก็ตรงนี้จะเป็นห้องนอนใช่ประมาณนี้นะครับ
อ๋อก็ทุกคนให้คะแนนบ้านปลาเต็มสิบเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันผมรู้สึกว่าบ้านเคียบ้านผมแม่งแพ้แล้วว่ะเฮียบ้านเราแม่งแพ้แล้วเฮีย
เฮ้ย
เฮีย
บ้านเราแพ้บ้านเราแพ้นายแล้วแต่แล้วเรา
บ้าน อะไรบ้านนายกับฉันแพ้แล้วอ่ะดูบ้านเขาใหญ่เกินทุกคนดูดิภายนอกประมาณนี้ทุกคนดิ
แบบโอ้โหบ้านกูแบบอะไรอ่ะ
เออ บ้านปลาเขาใหญ่เกินทุกคนครับหักคะแนนนะใหญ่เกิน
เออใช่ใช่แล้วผมคนได้ข่าวคะแนนเพิ่มเติม
เอาเอาไอ้
ไหนว่าเฮียรีวิวหน่อยเร็วเร็วลงมาเร็วรีวิวหน่อย
แม่งเลยแล้วเข้าไง
มีอะไรบ้างไหนบ้างคุณเนี่ยไหนเข้าไงอ่ะเออ
เอาไม่ได้เข้าอย่างนี้ไงเออเข้าไปดี
อ๋อเนี่ยนะโอเคโอเคอ่าเข้ามาข้างในก็เป็นห้องนอนไม่ใช่ห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่น
เออ ห้องห้องนั่งเล่นห้องเล่นเอ๊ะเข้ามาได้ปุ๊บฮะ
ทำไมวะเราไม่ค่อยถูกโฉลกกับไอ้พวกสีส้มๆเลย
สีส้มเท่ไงร้อนแรงไง
โย โยมโยมไม่รู้ซะแล้วว่าอะไรอ่าจะมาเป็นไงนี่
อ๋อ
เอ้ยผมเห็นหน้าตัวเองว่ะ
เออ แหม
นี่นี่นี่ก็ห้องน้ำ
เฮ้ยหาที่
ใน
ห้องน้ำขนาด
แซมพี่
ห้องน้ำ
เล็ก
แซม
<laughs> เอ้ยบ้านแต่บ้านอันนี้มันก็สวยนะบ้านคุณรู้สึกว่าเริ่มสวยขึ้น
ไอ้ไอ้นี่มันเติม
ใช่สวย
ทีนิดทีนิดนะ
เราเราเราพอขึ้นข้างบนปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ห้องแบบห้องนั่งเล่นห้องนอนเก็บของ
อ๋อเออสวยมีโต๊ะพูด้วยว่ะยายเคโต๊ะพูอ่ะ
อืมสวยว่ะ
เท่เท่ไปเล่นนี่
เออสวยนะ
เฮ้ยไอ้นี่มันอะไรสะบัด
แทงสนุกกัน
เอ้ยสวยสวยเอ้ยบ้านคุณสวยขึ้นอ่ะไม่แค่นี้เหรอ
ใช่ไม่แค่นี้แหละ
เออแต่ก็สวยขึ้นนะเลยบ้านเคียสวยขึ้นทุกคนให้คะแนนบ้านเคียเต็มสิบเท่าไหร่อย่าคอมเมนต์แล้วกันนะครับทุกคนโอเคบายทุกคน
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
เราไปที่วันสี่ชั่วโมงดีกว่าทุกคน let's go
Let's go
มาทุกคนครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เริ่มขึ้นแล้วทุกคนว้าวนี่ครับทุกคนนี่ครับเราเป็นพ่อมดตอนนี้เราเป็นพ่อมดน้อยนะฮะเราจะมีกระทาไฟกับกระทาสายฟ้านะครับให้เราเล่นกันแล้วก็มีปีกบินด้วยขยะคุงสวัสดีครับทุกคนเฮ้ยมาซังลงไปเลย ฮัลโหลมาซัง
อ้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยเฮ้ยปาบิน
เฮ้ยคุณคุณคุณบินอยู่หรอคิด
นี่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 ไฟบอสตูมตูมนี่เขาต้องมีคนคิดถึงโลกมนแน่เลยทุกคนเป็นไงครับทุกคนนี่ไฟ
เออ
นี่ lightning bot ครับทุกคนเป็นแบบกระทาสายฟ้าทุกคนครับดีดู lightning เดี๋ยวรอรอกระทามันคูดาวอยู่ lightning bot เบ้งอ๋อเอาไปนี่
เอ้ ย
lightning bot นะทุกคนดูเขาเท่ฮะไปครับต่อไปครับ
ปล่อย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 ควันปล่อยควันบูม
กระทา thunder bot นี่อ่ะระเบิดนะทุกคนเราเป็นระเบิดนะฮะตูมมาดิมาดิมาดิ
นี่ไงนี่ไง
ตูมมาดิมาดิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ทุกคนดูกระทานี้กระทานี้เขาเท่เลยดูดูดู fire storm ดูปึ๊บปุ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 ๊บเฮ้ยเฮ้ยรอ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 
เฮ้ยเท่เท่เท่ เอ้าอ่า
เฮ้ยไม่โยโย่ผมมีชีวิตนึงไงผมมีสองชีวิตไง
เอาไปลงไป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 หมดคือชีพไง
มาดิมาดิ นี่ ไฟบอดใช่ใช่มึงมันคือชีพแบบทุกคนนี่มาดิมาดิปีศาจ fire storm บื้อไปนึง
แต่คนบ้านนายมีอาหารไหม
ไม่มีมีมีดิมีดิเฮ้ยผมใช้ไฟผมใช้ไฟตอนแล้วโดนแล้วมันโดนไฟตัวเองเหรอเฮียดูดิ
เดี๋ยวคุณคุณจะทำร่างกายดีทำไม
โอ้ยโอ้ยไปนึงนั่นดิไปนึงนะผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นไปเอาอาหารก่อนทุกคนครับ
อ้าผมโดนแตกเหมือนกันกูแตก
อ่าครับคนมีหนึ่งชีวิตนะครับเหลือชีวิตสุดท้ายแล้วเฮียจะตายเด้อนี่ผมลงไปเอาอาหารก่อนทุกคนครับนี่ครับอาหารในตู้เย็นผมเองเฮียมากินเปล่า
แบ่งด้วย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 
กินเปล่ากินเปล่าเปล่าอาหารไหมเปล่าเอาอาหารเปล่า นี่นี่เฮียเอาไปนี่นี่เอาไปไปนี่แบ่งให้ปลาด้วยเฮียแบ่งให้ปลาด้วย
ด้วย
ไม่แบ่ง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 
มาแล้วไปแล้วผมไปช่วยผมช่วยปลาผมช่วยปลาผมช่วยปลาก่อนปลาไม่ช่วยแล้วปลาสั่งไฟเล่ทุกคน
มาแล้วอ้าว เธอมาดูที่บ้านดิ
นี่นี่ไฟเล่ปั๊บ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 บินก่อนบินก่อนบินโฉบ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 
เข้ามา
เฮ้ยแต่เราโกนะเราสามารถบินได้อะไอ้ปีศาจปีศาจมันไม่บินทุกคนมันกากนะฮะทุกคนนี่
อะไรบินไม่เป็นในราชาปีศาจเงา
เออบินไปดิบินไปดิเออไอ้ราชาปีศาจโคตรกากเลยทุกคนใช่ไหมครับเฮ้ยปลาใช้กระทาเลยอะไฟเล่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยคนเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันมีลูกน้องยิงปืน
จริงเหรอ
ลูกน้องยิงปืนกันแล้ว
จริงเหรอตัวยิงปืนไฟเล่ไอ้ปีศาจคนที่มันอัปเกรดไง
ใช่ เออแม่งคือ
ยิงปืนด้วยไฟเร่
เดี๋ยวนี้ เรามาชิคตากันแล้วใครใครปืนกระสุนชนะ
นี่ไงทุกคนเราเผามันเราจะเผามันแค่ช่วยเผาหน่อยเร็วเผามันเผามันเผามันนี่นี่ไฟเร่ปั๊บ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 เฮ้ยทำไม skeleton เต็มเลยวะ
เดี๋ยวเลือดตัวใจ มันเป็นมัน มันมันมันเปลี่ยนทางมันเปลี่ยนทางไงนะ
จะตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวตอนคืนมันจะมีบอสด้วยทุกคนมันจะมีบอสด้วยปาเราฆ่ามันหมดไฟเร่ไฟ
จะตายแล้ว
lightning ray เดี๋ยวผู้ผิดนี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่มาดิมาดิมาดิปั๊บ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 ช็อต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 
ลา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 
ช็อตช็อตช็อต นี่นี่ช็อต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 นี่ช็อต creeper ช็อต creeper นี่เฮ้ย creeper กลายเป็นสายฟ้าเลยฮะดูดิ
อ่า creeper creeper แม่งปิดอัปเกรด
เออไม่ชอบอัปเกรดทุกคนครับนี่มาดิเหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวเฮ้ยผมชอบท่านี้มากเลยทุกคนไฟเอ้ยอีกไหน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 นี่อีกไหนจุดจุดไฟจุดไฟนี่จุดไฟจุดไฟนี่
ไหนไหนไหน เจ็บอ้าวแตก
อ๋ออีกไหนเคียคือเคียมันจะเป็นกระทาที่สามารถดึงศัตรูมาได้ด้วยเนี่ยดูดินี่
เอาเดี๋ยว
ขอโทษ
ดึงมาดึงมาดึงมาอ้าวแล้วคุณตายแล้วอ่ะไม่นับไม่นับฆ่าฆ่าฆ่ากันเองไม่นับฆ่า
ผมโดนฆาตกร
ค่ะน้องค่ะ
กันเองไม่นับเออดู
ขาด
แกดู
ผมจะ
fire storm
หมั่นไส้ผมส่วนตัวแน่เลย
นี่พายุไฟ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 นี่พายุพายุไฟเป็นไงเขาเท่อะทุกคนอ๋อมันจะมีหลุมตรงกลางอยู่ทุกคนถ้าเราไม่อยากโดนไฟนะครับเราอยู่ตรงกลางไว้นะทุกคนดูดูดูเดี๋ยวหาปีศาจก่อนที่เจอปีศาจแล้วดูดูดู
แต่ แต่ถ้ามันเข้ามาก็โดนอยู่ดีนะ
เจ๋งนี่ดูดูนี่เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็ fire storm บุบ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 เข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามาวงเข้ามาวงดิเดี๋ยวดูเข้ามาดิเข้ามาดินี่นี่เดี๋ยวลองมาคูดาวอยู่มาคูดาวอยู่
เอ้ยเกือบเข้าไปวงกูแซม ยิง
ฮึบ
เอออ้าอ้าอ้า
เอาเอาคุณตัวไฟบอกว่านี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเลยรอบอสนี่แค่ดูนี่
ไม่โดนไฟฟ้า
เกิดตู้ไฟฟ้าเหรอ
เราเราเรายืนนิ่งๆไว้ใช่ไหมแล้วก็ใช้ไฟตอมไอ้ปลาพี่ตายปลาข้าผมไม่นำนะทุกคนปลาข้าผมไม่นำนะครับพี่ปลาข้าผมไม่นำนะครับเออ
ฆ่าสองคนแล้ว ตอนนี้คุณตายไปก็หมดต่อแล้วละ
ใช่ปลาฆาตกรดิไอ้ปลาฆาตกรอ่ะที่เคอันนี่ว่ะเอาปลาตายแล้วว่ะ ไอ้ทุกคนขึ้นมากันขึ้นมากันขึ้นมากันเดี๋ยวผมไปเอาอาหารเพิ่มก่อนปลา
เย่
ปลายังไม่ได้อาหารยังไม่ได้ไปไปเอาให้ปลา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 บินโฉบบินโฉบเอ้ยมีคนกำลังปล้นอาหารผมแกดูดิ
เฮ้
ผมไม่น่าทำไม่ทำน่าทำครัวไม่ลอยฟ้าเลยแม่งเฮ้ยกำลังเอาอาหารเลยเดี๋ยวปีศาจมาแล้วทุกคนราชาปีศาจเฮียมันตัวมันตัวเท่าปราสาทคุณเลยอ่ะปีศาจอ่ะ
ย ผมมาคำนวณหมดแล้วผมมาซักภาษามาเพื่อที่จะทำงี้ล่ะ
อ๋อทำอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวมาดูตัวเท่าปราสาทเฮียเลยมาดูดิเห็นปะมาเลยมาเลยชีมัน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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ชี้ชี้ชี้มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้ผมใช้กระทะก่อนอุ้ยมันหมูไฟสตอมอ่า
มันมองมันมองเราไม่เห็นมันมองเราไม่เห็น
นี่อ่ะนี่อ่ะ ใช่ใช่ใช่ผมก็มองผมเช่นกันเฮ้ยแกมันโดนไฟมันโดนไฟผมมันโดนไฟผม
มันโดนไฟฟ้าผมมันจี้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 
จริงจริงเฮียผมจะแฟนผมแฟนแฟนใส่มันฟบ
แฟดแบง
แฟนใส่มัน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 
แฟดแบง ตามหมดแล้วตามหมดแล้วตามหมดแล้ว
เฮ้ยปลาตาบอดปลามองไม่เห็น
มองไม่เห็น
ปลาโดนแฟดปลาโดนแฟดนี่ปลาใส่มันปลาใส่มันปลาใส่มันเอ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเนี่ยปลาใส่มัน lightning bolt สายฟ้าอ๋อ
เฮ้ยผมชิวยังวะ
อ๋อผมผมใช้คาถาสายฟ้าไม่ได้มาตีข้างบนหลังคาเนี่ยเห็นไหม
เดี๋ยวผมใช้ชิวผมใช้ชิวมากเลย
นี่อ่ะ เนี่ยทัน thunderbolt นี่อ่ะลา lightning ray
ไอ้แบบ
ไฟบอทเอ้ยอ้าวตายแล้วเหรอโอ้
เอ้ย
easy ทุกคนเข้ามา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 
ไปไปไปตาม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 
ฟ้าไปไหนโอเคทุกคนครับไปนอนเช้าเดี๋ยวไปทุกคนไปไปนอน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 เดี๋ยวหาเตียงก่อนผมนอนโซฟาแล้วกันทุกคนเจอกันนะครับโอ้ยฝนตกนี่ว่ะเช้าแล้วทุกคนวู้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วได้ทำความเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนได้สนุกกับการเล่นของเราวันนี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปหน้าเนี่ยใครชอบคลิปหน้าหมายถึงว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยกันนะครับอย่าลืมเชียร์บ้านทุกคนนะว่าเชียร์บ้านอะไรนะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวหนีพี่ปาก่อนแล้วกันทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับว่าอ่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าอะไรจากอะไรหนีจากอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยกันนะทีนี้บ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายเจอกันครับมาดิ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 ใครตายก่อนนะแพ้มาดิใครตายก่อนนะแพ้เอ้ย ครับอยู่พี่ปาเรียบร้อยตายแล้ว
นิสัยไม่ดี
วู้